ไม่มีอะไรติดมาคือธรรมะมีไม่ มี ไม่เลยไม่มี เพราะไม่รู้ตัวกับตัวไม่มีเวลาว่างนี้ เราจะเป็นเวลาภาวนาก็หลายนาที ข้างนอกความว่า ถังทำถังน้ำลงอยู่เลยอันนึง ถังน้ำที่
ครับได้เลย
ทำเลย
ครับ
ทำถังน้ำอีกเลย
ครับ
เอาน้ำที่ไหนขึ้นนั่น
มีบาดาล มีบาดาล
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเจาะที่ไหน
ชอบคือที่นอน
แน่เลยหรือว่าน้ำมันจะดี
เขา พูดว่าดีจริง
เรื่องเจาะที่ตรงนี้เรานี่มันไม่ดีนะเจาะ นี่ ในวัดเรานี่เจาะแล้วหมดแล้วนะไม่ได้ตรงนี้ เจาะข้างบนนี้ไม่ได้เลย เป็นเกลือทั้งหมด เจาะ เป็นเกลือหมด แล้วก็ไม่ได้ตรงนี้ กลับไปได้ตรง นั่นสะพานตรงนี้สะพานกับน้ำอยู่นะ เลยที่เลยไปที่ หน้าเขาที่เราซื้อไว้ อันนั้นก็ดีที่มีน้ำบ่อยนะมันก็ดี แต่ ที่หัวสะพาน มี นี่ดี อันนี้เค็มหมดใช่ไหมว่าเพราะงั้นจึงไม่แน่ใจว่าตอนโน้นมันจะดีไม่เลย ทดลอง
เจาะไปแล้วครับ
นะ
เจาะไปก่อนแล้ว เจาะไปก่อนแล้วก่อนทำถังครับ
เจาะ โอ้น้ำดีเลย
ก็ใช้ได้
นี่น้ำดีจริง น้ำดี โอ้น้ำมันจะเรื่องยาเจาะลงถึงได้รู้ว่า เอาเกลือนั่นแหละไม่ใช่เกลือหรอก เกลือเอาเกลือ ขึ้น ยาน น้ำหนาว เจาะลงไปก็ดี ลงไปดี อีกสองเขาก็มาขอแต่ผมยังไม่ให้ เห็นคนหนึ่งได้ก็อยากได้ได้แล้วคืบหน้าไปเรื่อย เรื่องนี้ ได้ไม่ขอ เห็นไหมอย่างผู้หญิงคนนั้น ให้ไปสองหนแล้วอย่างนี้กี่หน
สองคน
ของมันเป็นเงินเท่าไหร่
100,000
ฮะ
100,000
นั่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยังมาเคยตัวมาขออยู่ เขากลับไปแล้ว ไม่ให้เคยตัว คืบหน้าเลย ตอนหนึ่งว่าเอาเราเป็นบ่อยให้เลยลืมตัว เพราะฉะนั้นจึงไม่ให้เท่าที่จำเป็น มันจะมาพระคนใช้ไม่อะไรไม่ว่า ให้มันมากน้อยเมื่อไหร่เนี่ย ที่เราสั่งให้จ่ายเนี่ยที่จำเป็น มีอยู่ทั่วไป ไม่พูดตรงนี้หรอกไม่พูดให้ มันทั่วประเทศไทยมันบอกแล้ว เราให้ในความบริสุทธิ์ใจ ถ้าไหนที่ไม่ควรระบุชื่อเขาที่เราไปสงเคราะห์เขาก็ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย แต่ไหนที่เรา ระบุชื่อบ้างซึ่งเขาเคยออกทางสื่อพิมพ์บ้างแล้วนะ เราพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ แต่ที่เราช่วยเขา โดยเฉพาะไม่เกี่ยวอะไรเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัว ของเขา เราให้แล้วผ่านเลยเพราะรักษาเกียรติเขาไม่ใช่อะไรนะ ให้ไปแล้วมัน ไป ประกาศโฆษณาเหยียบเขาลงไปไม่เหมาะเพราะงั้นเราถึง ไม่ได้พูดถึงเลยครับเป็นเรื่องของบุคคลโดยเฉพาะไม่ว่าที่ไหน เรียกว่าทั่วประเทศไทยนะจะช่วยอยู่อย่างนี้ไม่ใช่น้อยนะ ไม่ ตามแต่ความจำเป็นมากน้อยเช่นอย่างนี้แล้วนี่ก็แสนกว่านะ ก็อย่างนี้นะ เป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านล้านมีอยู่ทั่วไปนี่นะ ที่เราช่วยโลก ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไม่ระบุไม่บอกชื่อเขา ให้เกียรติเขาเขาผาสุกเย็นใจให้แล้วผ่านไปผ่านไป เหมือนไม่ได้ให้ทั่วประเทศไทยว่าอะไร ไม่ว่าภาคไหนเหมือนกันหมดช่วยทั่วกันหมดเสมอกันหมด เราทำด้วยความเป็นธรรม มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแค่ไหน ทดสอบเรื่องราวให้ ถูกต้องด้วยเหตุด้วยผลแล้วควรจะสงเคราะห์เท่าไหร่เท่าไหร่ก็สงเคราะห์ตามนั้นตามนั้น พอให้แล้วผ่านเลยผ่านเลย โอ้มันน้อยเมื่อไหร่ เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจประกาศไม่ประกาศเป็นอะไร นะ ให้แล้วเป็นอันให้แล้วถูกต้องแล้วผู้รับไปแล้วก็ชุ่มเย็นแล้วนี่ไปโฆษณาอะไรเหยียบคนนั่นลง ไม่ให้เขาจะดีกว่านั่น เราไม่ไปเหยียบย่ำทำลายเกียรติเขา คนเราเกียรติเป็นของสำคัญ อย่างนั้นเราจึงปฏิบัติเป็นอย่างนั้นเรื่อยมา ถ้าเขาออกหนังสือพิมพ์แล้วก็ เราจะพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องลูกภายในโดยเฉพาะ ก็สงวน ชื่อนามเท่ากับสงวนศักดิ์ศรีเขาไว้ให้แล้วผ่านไปอย่างอุดรนี่ก็มีน้อยเมื่อไหร่ นี่เราพูดเฉพาะที่ใกล้นี่ เหมือนไม่ได้ให้นะผม ให้แล้วเหมือนไม่ได้ให้เหมือนกันหมดเลย เพราะเราไม่มีอารมณ์กับอะไร จะไปทวงเอาบุญเอาคุณอะไรกับใคร บุญคุณอะไรก็เกิดจากเราผู้ทำไปไม่เกิดจากที่อื่นเกิดจากเราบุญก็เกิดจากเราคุณก็เกิดจากเราแล้วจะไปหาทวงที่ไหนก็ให้บอกซ้ำเขา เราปฏิบัติอย่างนี้มา การปฏิบัติต่อโลกผมปฏิบัติสุดขีดแห่ง ความเมตตาและบริสุทธิ์เต็มที่เพราะฉะนั้นใครที่จะมาว่า กล่าวหรือตำหนิติเตียนยังไงผมจึงไม่เคยหวั่น เราเป็นคนทำเองรู้ด้วยเราเองทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ได้ทำเขาจะว่าอะไร สุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มปีนี่เป็นเรื่องของเขา เรื่องของเราดีอยู่แล้วสนใจอะไรนั่นแหละทำไม่เอ็นไม่เอียงกับอะไรโกงแน่วเลยจึงเรียกว่าทำเอาเป็นแบบฉบับได้ ไอ้เรื่องโลกโอ้ยมันมีแต่กองมูดกองฝุ่นท่วมฐาน มัน ประดับประดาตกแต่งกันมาแล้วมาหลอกกันนะ นี่เริ่มไปแล้วยัง เริ่มไปที่ไหน เริ่มไปแล้วยังนาฬิกาเท่าไหร่ ฮะ จะเริ่มก็เริ่มได้แล้ว เริ่มเอาอะไรมาปูนี่ เชื่ออันหนึ่ง เดี๋ยวฟังเงียบอีกนิดหนึ่งก่อน ถ้าเราเรื่องเกี่ยวผม ช่วยชาติบ้านเมืองอยู่นี่นะ ไม่ควรสอดแทรกอย่าไปสอดแทรกจะไปอวดรู้อวดฉลาดนะ ความรู้เท่าหางอึ่ง นี่นะ อย่าไปสอดแทรกนั้นทำให้กระทบกระเทือนทำให้เสียหายมีอยู่นะ อย่าไปอวดรู้อวดฉลาดเจตนานั่นแหละเจตนาของหางอึ่งมันมี เจตนาของอรรถของธรรม มีมันหลายอย่างนะ หาสอดหาแทรกเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากรู้อยากเห็นแล้วคันเอาแล้วก็เอาไฟมาเผากัน เผาศาสนา มันได้ยินอยู่นั่นนี่ในวัดนี่นะ ผมก็ไม่เคยเชื้อเชิญไม่เคยบอกขอความช่วยเหลือ อะไรอะไรจากใครที่มาแสดงอย่างนั้นก็เป็นเรื่องอวดดีไปเลยนั่นถ้าหยาบไปนะถึงเจตนาจะหวังดีอย่างลึกลับก็ตามความผิดพลาดนั้นเป็นความเสียหายอย่างร้ายแรงได้นะนั่น ใครจะไป อวดรู้อวดฉลาดสอดแทรกเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ วันนี้อย่าหูดีตาดีในสิ่งที่สกปรก เรื่องโลกไม่ใช่เรื่องสะอาดนะ เรื่องธรรมที่เราปฏิบัติอยู่นี่ต่างหากเป็นเรื่องที่สะอาด รักษาไว้ให้ดี ไปยุ่งอะไรกับเรื่องโลกถ้าจำเป็นอะไรที่ผมจะขอความช่วยเหลือจากหมู่เพื่อนผมก็ขอก็ยังปฏิบัติมาแล้ว ไม่ขอมันก็รู้กันเอง ที่ควรจะ ช่วยเหลือกันยังไง ให้ งานการดำเนินไปด้วยดีสิ่งที่อุบายต่างๆวิธีการที่เราจะนำไปใช้เพื่อช่วยโลกและหนุนธรรมนี่ ต้องได้พิจารณาอย่างมากนะ อย่างผมดำเนินมาเอง ผมดำเนินโดยลำพังของเองความคิดก็อ่านทุกอย่าง ในเท่าที่ผ่านมาผมไม่เห็นผิดพลาดอะไรนี่ ไอ้เรื่องที่มันมีอะไรขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องความผิดของเขาต่าง เราเองไม่เห็นมีผิดอะไรได้ที่ได้จำหนิตนเอง ที่ดำเนินอยู่ตั้งแต่ต้นมาอย่างนี้มันไม่เห็นอะไรนะ เพราะเราพิจารณาเต็มสัดเต็มส่วนแล้วออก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  ควรเบาเบาควรหนักหนัก ควรเด็ดเด็ด อย่างนั้นทำไปอย่างนั้น เหมือนเขาถากไม้ แต่ควรถากเบาเบาเบาเขาก็เบาแต่ ที่ถากเบาเพราะอะไรเพราะควรจะถากเบาถากหนักกว่านั้นไม่ได้แน่ แล้วควรจะถากหนักก็ต้องหนักเพราะมันคดมันงอ ก็ต้องหนักมือถากไม้เนี่ยเขาทำไม้ท่อนเดียวเขายัง ถาก เบามือหนักมือต่างกันนี่ นั่นแหละ อันนี้ควรจะหนักก็หนักเรื่องทำควรเบาเบา ควรเบาไปหนักไม่ได้ควรหนักจะเบาไม่ได้มันหนักเหมาะสมอยู่กับผู้ทำเองเหมือนเขาถากไม้ ที่ควรจะเบาเราจะไปหนักมือไม่ได้เนี่ย ในช่างถาก ก็เป็นอย่างนั้น อย่าไป หูดีตาเร็วนะ ว่าหูดีตาดีมันหูเร็วตาเร็วนะ เรื่องเราอะไรไปสอดไปแทรก รู้อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเอาความสกปรกเข้ามาในวัดที่นี่ใครเป็นคนรับก็ผมเองเนี่ย มันอยู่กับผมถ้าเวลาไปทำแล้วไม่บอกไม่กล่าว เวลา มันสกปรกมากระทบกระเทือนแล้วถึงมากระเทือนผมเนี่ยที่เป็นหัวหน้านะ เอาเริ่มได้ เอาอะไรที่นั่นเข้ามาเอาเข้ามา ได้พอดีแล้วนะเวลาผมบอกแล้วเริ่มสวดแล้ว โอเคนะ แล้วเรื่องผู้คนหญิงพวกหญิงพวกชายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องว่าอย่าทำตัวเป็นสนิทสนมกับเขานะได้ยินไหม ไม่ทำตัวสนิทสนมกับเขาให้เห็นไม่ได้นะ ยิ่งในครัวนี่ไม่ได้เด็ดขาดใครจะเข้าไป ถ้าไม่ใช่เรื่องผมสั่งมีเหตุจำเป็นอะไรๆที่จะให้เข้าใครเข้าไม่ได้นะ ไม่มีซักถามนะไล่หนีเลยเพราะได้สั่งเสียเรียบร้อยแล้วเหตุผลกลไกที่ควรจะเข้ามีอะไรมาปรึกษาเพื่อนฝูงหมู่เพื่อนเวลาเพื่อนฝูงเวลาผมไม่อยู่ เวลาผมอยู่จะปรึกษาใครกันได้สมควรหรือผมสั่งไป รักษามากนะไม่ได้นะนี่เรื่องผู้หญิงกับพระนี่ เป็นภัยต่อกันอย่างรวดเร็วเพราะอะไรจึงต้องได้ระมัดระวังตลอดเวลา ไม่มีอะไรรวดเร็วยิ่งกว่าหญิงกับชาย และพระกับผู้ยากผู้หญิง เห็นไหมที่ท่านแสดงไว้ใครเอามือเท้านั้นอยู่นั่น นั่นอย่างนั้นแหละพูดเข้าไปมันเห็นเนี่ยเท้ามันน่าดูไหมดูสิน่ะ ในท่ามกลางสงฆ์ มันหยิ่งมาจากไหนนักหนาเนี่ยความนี้เคยชินต่อสันดานมันเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้ฟังนี่ดูนี่มันดูได้ไหม ครูบาอาจารย์กันนั่งทนโทษพระสงฆ์นั่งอยู่นี่ ไม่เคารพสงฆ์ไม่เคารพครูอาจารย์เคารพใครเคารพไอ้อย่างนี้เหรออันนี้หรือพระศาสนาให้เจริญ รุ่งเรืองพระพุทธเจ้าเอานี่หรือไปสอนศาสนาสอนโลก นั่นนะมันดูง่ายดูง่ายอะไร นี่พูดเรื่องอะไรก็มาเห็นขวางหน้าอย่างนี้ที่ไม่เห็นมันเป็นอย่างไรนั่น มันน่าพิจารณาอยู่นะ พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ ต่อพระอานนท์พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า การปฏิบัติต่อมาตุคามคือผู้ยากผู้หญิงนี่จะให้ปฏิบัติยังไงฟังที่นะฟังให้ดีนะ เนี่ยพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า การปฏิบัติต่อมาตุคามคือผู้หญิงนะจะให้ปฏิบัติยังไง นี่ใครก็เห็นด้วยกันทุกคน นี่แหละพระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าจะให้ปฏิบัติยังไงเพราะว่าไม่เห็นไม่ดูซะเลยอานนท์ดีฟังสินะ คือไม่เห็นไม่ดูเลยนั่นแหละดีนั่น พักแรกเป็นอย่างนั้นหากว่าความจำเป็นที่จะได้เห็นได้ดูมีจะทำยังไงอย่าพูดนั่นฟังที่นะ นี่แหละภัยที่รุนแรงที่สุดอยู่จุดนี้นะเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าจำเป็นจริงๆที่ควรจะ รู้ได้เห็นจะทำไงอย่าพูดนั่นฟังสิ หากมีความจำเป็นที่จะได้พูดแล้วนั่นพระอานนท์ท่านฉลาดขนาดนั้นนะ ที่จะพูดแล้วทำไงให้ตั้งสติให้ดี นั่นเห็นไหม ให้ตั้งสติให้ดีอย่าให้เป็นไปตามอำนาจแห่งราคะตัณหาสามประโยคนี้กระเทือนหมดทั่วประเทศเลย หญิงกับชายพระกับผู้หญิง นี่กระเทือนมากทีเดียว สำหรับ พระกับผู้หญิงนี่กระเทือนมากหญิงกับชายทั่วโลกตลอดสัตว์มันก็เหมือนเหมือนกันไม่เอาเข้ามาเป็นกฎเกณฑ์พระพุทธเจ้าสอนพระต่างหาก เรื่องโลกของเขาเป็นโลกของเขา นี่ละเด็ดหมายฟังที่พระพุทธเจ้า คุ้นได้เมื่อไรเรื่องเหล่านี้นะ มันของเล่นเมื่อไรไฟตัวนี้ตัวสำคัญมาก เราจะได้เห็นเวลาปฏิบัติต่อมันมีแต่อันนี้มันขึ้น ผมจนได้พูดไปสอนในหมู่เพื่อนฟัง เวลาเรียนหนังสืออยู่เห็น สิ่งเหล่านี้ก็เห็นธรรมดามีแล้วมีทางก็ไม่เห็นแสดงความแปลกประหลาด สะดุดใจสะดุดใจพ่อปฏิบัติตั้งหน้าจะฆ่ามัน อาการอันนี้มันจะออกในจิตในจิตแยบแยบแยบตวนอยู่ตลอดโอ้ทำไมจึงเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่ก่อนเราไม่ตั้งหน้าตั้งตาชำระมันที่นี่เวลามาตั้งหน้าตั้งตาทำไมจึงมีแต่อันนี้เต็มหัวใจเนี่ยมันเป็นในจิตนั่นแหละมันไม่ได้มาแสดงภายนอก นี่ถึงจนกระทั่งเหมือนว่าโมโหเนี่ย นี่เห็นไหมเป็นภัยมากไหมเนี่ย ถ้าตัวนี้ได้รุนแรงหาความสงบร่มเย็นเป็นตัวของตัวไม่ได้นะพระเรานะเพราะฉะนั้นอย่าคุ้นกับเรื่องอันนี้เป็นภัยผู้เจ้าเห็นว่าเป็นภัยเราอย่าเห็นว่าเป็นมิตรเป็นสหายนั่นแหละคือมหาภัยเผาหัวใจ พระทุกวันนี้เป็นยังไง ที่ไหนๆก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้มันถือเป็นคู่กันแล้วนะไอ้พระกับผู้ยากผู้หญิงเนี่ยดูมันเลอะเทอะไปหมดเลยดูไม่ได้นะ จนกระทั่งพระดูพระไม่ได้บางนั้นเดี๋ยวนี้ผมพูดจริงๆนะ แล้วดูพระ ดู แล้วดูไม่ได้มันก็เตือนใจ พระแบบนี้ เราให้ระวังให้ดีนะ อย่าเก่งกว่าศาสดานะเนี่ยศาสดาสอนไว้3ประโยชน์ อย่าเห็นอย่าดูเลยอานนท์ดี ถ้าจำเป็นที่จะเห็นจะดูจะทำไงอย่าพูดนั่นฟังพูด เป็นภัยขนาดไหนถึงจะเด็กอย่างนั้น แล้วว่าจำเป็นที่ควรจะพูดแล้วทำไงให้ตั้งสติให้ดีเนี่ยคือตั้งสติพูดเวลาจำเป็นเท่านั้นแล้ว พลาดจากกันเลยไม่ให้มา คุกเข้าวุ่นวายกันเอาไฟเผากัน เผาสดๆร้อนๆไฟเผาหลุมกันชั่วที่ไฟกิเลสตัณหามาเผาพระเผาหนึ่งแม้กระเทือนถักกระเทือนทั่วโลก นี่นะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะไอ้พระกระจำมาคำนี้นะอย่าคุ้นกับใครนะ พระพุทธเจ้าไม่สอนให้คุ้นอย่าคุ้น สอนให้ระวังอย่างเต็มที่นี่มหาภัยสามจุดเนี่ยจุดมหาภัย ไม่เห็นไม่ดูเลย ดีนะ จำเป็นนี้เห็นอย่าพูดคือไม่ให้ความสนิทเลยกับผู้หญิงนะ สนิทไม่ได้พังเลยทันทีนะ หากจำเป็นที่พูดไว้ตั้งสติให้ดีคือมีตั้งท่าระวัง พูดด้วยความระวังแล้วพลาดจากกันทันทีเลยเมื่อเหตุจำเป็นที่ควรจะพูด พูดด้วยความมีสติแล้วตัดเอาทันทีเลย ดังนั้นนะพากันจำอย่ามาคุ้นนะคุ้นกับสิ่งนี้ตายจริงๆนะพระพุทธเจ้าไม่พาคุ้นอย่าคุ้นอย่าอวดดีกว่าศาสดาเอาขึ้นแล้วที่ ไปดู15 16 นาทีเสียงสว่าง
โอคาสังเวสังเตเตโรเดสะวิเนสังเต
ขอ
ปากหน่อย
หัตถปาสร้าง
เปลี่ยนไป
หัตถปาสร้างหัตถปาสโต หัตถปาสร้างบ่วงแห่งมือว่าระยะนั้นบ่วงมือนั่นบ่วงมือนั้นกดไป หัตถปาสร้างหัตถบาท หัตถบาทคือบ่วงแห่งมือ อะไร มีพระเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย ระยะนี้เท่าไหร่
50 เสร็จ
ปวารณากรณโตปุเบนวะวิทังปุปกิจังกาตบังโหติตันทวานาสัมมัจจนันจาตถาปริปุจละนันจาอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปริโภชนิยุปทัปนันจา ทันดารหานังภิกขุนังทันดาหารนันจะเตสัญเยวะอปตะปวารณานังปวารณายติ อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกโนนาจาภิกขุนีนโมวาโดจาติ ตถาปุริเมสุจตุสุกิเจสุปริปกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะอภิตายนติอปรานิติหิโกนังวัตังญาณันเตหิภิกขุหิ กตานิปรินิธิตานิโหนติ ชันดาหรณะปวารณาอาหารนานิปนะอิหิสังอบัพพสีมายังหัตถปาสังวิกิตวา นิสินนานังภิกขุนังอัฏฐาวโตนติอุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคนัง อุตุนิภะปนาสาสเนเหมันตกินหวสานานังวเสนติเมหนติ อายังวสาโนตุอิมาสินจะอุตุมหิสัตตะจะอุโปสถาเอกาจะปวารณาอิมินาปะเคนะเอกาปวารณาสัมปตา ปัญจอุโปสถาอติกันตาเวอุโปสถาอวสิทวาอิติเอวังสเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังภาเรตับบัง
เอวัง
ภิกขุกโนนานามะอิมัสมิงปวารณเกปวารณทายสนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกโนนา อิมัสมิงปนะปวารณเก สัตตปัญญาสะภิกขุสนิปติตาโหนติอิติสเบหิอายสมันเตหิภิกขุกโนนาปิภาเรตับบา
เอวังภันเต
ภิกขุนีนโมวาโดปนาอิดานิตาสังนัตถิกายนติอิติสกระโนกาสานังปุปกิจานังกะตตา นิกรโนกาสานังปุปกิจานังปกติยาปรินิธิตตาเอวันตังนววิทังปุปกิจังปรินิธิตังโหติ นุทิเตจะปุปกิเจสเจโสดิวโสจาตุรสีปันโนรสีสามกีนมัญญตโรยถาปปวารณาปันโนรสี ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตา สังฆปวารณาระหาปัญจวาจโตวาติเรกาปกตตาปารายิกังอนาปนาสังเทนวาอนุกิตา เตจะข้อหัตถปาสังอวิติตวาเอกสีมายังสิตาเตสัญจะวิกาลโภจนาลิวเสนาวัตุสถานยาปฏิโยเจนวิจันติ เตสัญจะหัตถปาเสหัตถปาสโตวิหิกรณวเสนวเจตโบโกติพจนิยปุปโลเจนติ เอวันตังปวารณากมังอิเมหิจตุหิลักขเนหิสังกหิตังปตะกลังนามะโหติกาตุมิตรูปัง ปวารณากรรมสัพปตะกลตังวิริตวาอิดานิกริยมานาปวารณาสังเทนะอนุมาเนตับบา
เอาเริ่มเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียดิสังคัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ
นี่เอาหันหน้ากันหันหน้ากันได้เหรอ
ก็ผม
นี่ ตั้งนะโมเลยน้อมน้อมต่อพระพุทธเจ้า นะโมพร้อมกันนะ หรือเนี่ยเอาหันหน้าไปตั้ง กะ อรหัง สวากขาโตคือหมุนมาย่อๆ อะระหังสัมมาสัม
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณหันหน้า กันนะ ไม่เรื่องอะไรอย่างนี้ เรา สร้างคำบันเตใช่สร้างคำเอาโซ่ใช่ไหม
สังฆังเอา
เหรอ
สังฆังเอาโทปวาเรมิ
สร้างคางอาวุโสปวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิอาวุโสสังฆังภวาเรมิ สิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ตติยัมปิ สังฆังภวาเรมิ
อาวุโส
สังฆังอาวุโสภวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวา วดันตุ
วดันตุมัง วดันตุมัง
วดันตุมังอาสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
อาธรรมยากัน
สังฆัมพันเตปวเรมิ ติเตนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิปันเตสังฆัมปรเรมิ ติเตนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
ตติ
ยัมปิ
ปันเต
สังฆัมปุระเรมิ ติเตนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังยัสมันโตนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ดุติยัมปิ พันเตสังฆังปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิพันเตสังฆังปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
ที่ไหนโอ้ไหน ไม่ยินเสียงหูหนวกไหน
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย เสียงดังๆ
เสียงดังได้ยินที่ภาวนาให้สงฆ์ทราบสงฆ์ทุกได้ยินทั่วถึงกันด้วย เหมือนมุกเม็กมุกเม็กเหมือนเลย
สังฆัมพันเตปวา เทมิ อิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวา ระดันหิมังอายสมันโตอนุคัมปังอุปาดายะ สันโตปฏิปริสามิ ทุติยัมปิสังเทสังฆังภวะเทมิอิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาระดันหิมังอายสมันโตอนุคัมปังอุปาดายะ สันโตปฏิปริสามิ ตติยัมปิสังเทสังฆังภวะเทมิ อิเตนะวาสุเตนะวาปริสังกายวาระดันหิมังอายสมันโตอนุคัมปังอุปาดายะ สันโตปฏิปริสามิ
หมดยัง
หมดแล้วผม
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ เอาก็กราบไป กราบพร้อมกันไป เอามือว่าด้วยทำให้นะ